หลุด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 แล้ว โอ้ย โอ้ยเต็มฝ่ามืออ่ะอุ้ยโดนโดนโดนแม็กโดน นี่ แม็กโดนเก๋าใหญ่ครับโอ้ โดนโดนนี่ ว้า โอ้โห สุกแล้วนะทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นานา เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชนะ พรานมิตรแล้วก็แม็กนะครับ วันนี้เรา ออกทะเลกันนะ มีคลื่นอยู่ครับวันนี้นี่ วันนี้เราลุยคลื่นตกปลากำหอยกันหนึ่งวันครับผม ก็เราวิ่งออกมาจากคลองเนาะ ตอนนี้เราอยู่ที่หมายแล้วนะครับ กำลังลงเบ็ดมัดเบ็ดกันครับนี่ โดนไม่โดนได้ไม่ได้ก็ตามไปลุ้นด้วยกันครับผม อุ้ยโดนโดนโดนแม็กโดน มาแม็กมาคนแรก อุ้ย อ่ะชูมาหน่อย โดนครับ ตัวแรกเป็นอังเกยตัวสวยเลยนี่ บวกหนึ่งแล้วครับทุกคน วิธีการตกปลากำหอยก็คือ ถือคามือคนละคันนะครับ เฟี้ยงเข้าไปในกำแล้วก็เก่งข้อรอครับผม เวลา ปลากินเนี่ยต้องอัดต้อง อัดให้ออกให้ทันนะครับ เปิดหน้าลอกไม่ได้ หน้าลอกปิดแข็ง ตั้งคัน รออย่างเดียวครับ ดึงปื๊ดเมื่อไหร่ก็อัดคามือกันเลย แม็กมาอีกแล้วครับ ตัวที่สองมาติดๆทุกคน อะไรอ่ะ เออ เก๋าน้อย เก๋าน้อย นี่ โดน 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 นี่ อังเกยไซส์ดุๆครับอังเกยกำหอย ได้กันทวนหน้าทวนตาครับพานมิตรโดนอะไร มาแล้ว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  มาแล้วครับ อุ้ยขาวว่ะ อะไรอุ้ยกูเล่ากูเล่า โอ้ กูเล่ากูเล่าเด็กๆเนาะ
เราเด็กๆ
อ่า มาได้กันทุกคนแล้วครับ ขาลอกหักครับสาวมือแล้ว <laughs> มายังแม็กนี่ อังเกยอีกหนึ่งตัวครับผมแหมสาวสขาลอกหักเลย แม็กได้อะไรอีกแล้วอุ้ย โตนะตัวนี้โอ้โห ไหนไหนพันมิตรจับจับเชือกมาทางนี้หน่อยจับเอ็นมาทางนี้หน่อยนี่ แม็กโดนเก๋าใหญ่ครับโอ้ กำหอยมีตัวนะครับนี่บวกอีกหนึ่ง แม่วันนี้แม็กหมานนะผมกับพานมิตรได้คนละตัวนะพาน เอา
แต่คนละตัว
ก็ปลากินทีๆอยู่ครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อว่าใครจะฉวยต่อครับผม โดนโดนนี่ ว้า โอ้โห ตัวนี้ไซส์สวยนะครับ อังเกย แม่โดนกันรัวๆครับผม ดูไซส์ชัดๆนะครับนี่ เต็มฝ่ามือ แม่ บ้านช่างเด่นเรียกว่าปลาไอเกยนะครับภาษานักตกปลาเขาเรียกอังเกยเนาะ ไซส์สวยครับแบบนี้ อุ้ย อุ้ยโดน อุ้ยลากไปพันเสา อุ้ยใหญ่ด้วยครับ หลุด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 แล้ว โอ้ย โอ้ยเกือบอะ แม่นี่เก๋าใหญ่ด้วยครับ ลากไปพันตอ ไปพันหลักหอยซะ แม่นึกว่าหลุดไปแล้วครับ โอ้โหไซส์อย่างนี้ชื่นใจทุกคน ดูชัดๆนะครับผมเก๋าใหญ่ แบบนี้ก็ไซส์ปลาจานกันแล้วนะทุกคน แม่หมานครับออกกำหอยคลิปนี้แม็กก็ได้เก๋าใหญ่ไปตวงนะ อ่ะเดี๋ยวไปชมกันต่อครับใครจะโดน โดนครับโดนนี่ อันนี้โดนอะไรยกมาดู ไม่ อัดกันคันโก่งเลยครับ ได้ปลาเก๋าน้อยนะอ้าว บวกเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับผมเล็กๆนี่เดี๋ยวเราเอาไปปล่อยบ่อครับแม่ติดปลายปากนิดเดียว
ติดปลายปากนิดเดียวเอง
อ่ะมามันกันแล้วครับที่กำหอย มาตัดช็อตไปที่แม็กนะอุ้ยน้ำเข้าเรือแล้วครับ มีคลื่นมีลมแล้วครับตกบ่ายนี่อุ้ย อังเกยยังตัวสวยเหมือนเดิม ตอนนี้ คลื่นเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วครับ ดูคลื่นข้างหลังครับเริ่มหนักแล้วนะ เริ่มสูงครับ เดี๋ยวไม่ไหวจริงอาจจะหนีเข้าฝั่งกัน สู้คลื่นสู้ลมเรือมันเล็กเดี๋ยวอันตรายครับ สุดท้ายทนคลื่นทนลมไม่ไหวนะนายพรานนะ กลับเข้าฝั่งครับผม พอได้กับข้าวครับวันนี้เดี๋ยวมาสรุปปลากัน แม่เวลาน้อยไปหน่อยครับยังไม่ทันได้ มันเท่าไหร่เลยเนาะก็พอได้กับข้าวเป็นมื้อใหญ่ๆครับผม อังเกยก็ไซส์สวยๆเนี่ย แม่ ดู งานกำหอยนะทุกคนแล้วก็ได้เก๋าใหญ่ ไซส์ปลาจานมาสองตัวครับเนี่ย เด็ดเหลือเกินครับแล้วก็เก๋าเล็กๆเดี๋ยวเอาไปปล่อยบ่อเนาะแล้วก็ มีกุเลามาตวงครับผม อ่ะทุกคน พาทุกคนออกไปตกปลากำหอยวันนี้ก็ได้กับข้าวเป็นมื้อใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะแบ่งปลาชุดนี้เอาไปทำเมนูอะไรจะตัดเข้าไปที่ครัวพื้นบ้านของเราครับผม ก่อเตาตั้งกระทะ ไม่ใช่กระทะยายก่อเตาตั้งหม้อนึ่งใส่น้ำเนาะ
จ้ะ
แล้วก็วันนี้จะทำเมนูอะไรครับ
หนึ่งปลาเก๋าจ้ะ
นึ่งปลาเก๋าเนาะอ่ะเอาปลาเก๋าวางแล้วยังไงต่อยาย
จ้ะ
แล้วก็เอาขิงวางนะยาย
จ้ะ
ขิงหั่นเป็น แว่นๆครับจากนั้นก็ วางต้นหอมสองต้นเนาะ
จ้ะ
ปลาเก๋าที่เราไปตกกันมานะครับเอามาทำเมนูนึ่ง จากนั้นก็ปิดฝารอให้ปลาสุกใช่ไหมยาย
จ้ะ
สุกแล้วนะทุกคน ดูครับ ปลาเก๋านึ่งร้อนๆครับผม ปลานึ่งสุกแล้วเนี่ยเราจะมาทำน้ำซอสซีอิ๊วราดนะยาย
จ้ะ
อ่ะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนครับจากนั้นใส่กระเทียมสับเนาะ
จ้ะ
เจียวกระเทียมให้สุกเหลืองแล้วก็ใส่น้ำนึ่งปลาลงไปใช่ไหมยาย
จ้ะ
จากนั้นก็ปรุงรสนะครับยายใส่
ชูรสจ้ะ
ชูรสครับ
ผงปรุงรส
ตามด้วยผงปรุงรสนะ
จ้ะ น้ำตาล
น้ำตาลหวานๆหน่อยครับเมนูนี้อ่า แล้วก็
น้ำมันหอย
น้ำมันหอย ตามด้วย
ซีอิ๊วขาวจ้ะ
ซีอิ๊วขาวครับ ซีอิ๊วขาวใส่เยอะหน่อยใช่ไหมยาย
จ้ะ
ให้หอมๆครับ อ่า ต่อด้วยซีอิ๊วดำนิดหน่อยเนาะ
จ้ะ
ปรับสีสวยๆพอครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยน้ำปลาหอมๆใช่ไหมยาย
จ้า จ้า
อืม แล้วเราก็จะเจียนเรื่อยๆให้มันออกเหนียวๆนะยายเนาะ
จ้า
ต้องให้เหนียวแบบนี้เลยนะครับนี่ แบบนี้ได้แล้วครับผม จากนั้นเราก็เอาน้ำซอสมาราดตัวปลาเก๋านึ่งของเรานะครับ ราดให้ช่ำๆ อือหือ ซอสซีอิ๊วนี่มันหอมจริงๆครับผม ไม่ อ่ะ มาครับดู เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลาเก๋านึ่งราดซอสซีอิ๊วครับผม มามาทุกคนมาลองชิมกันนะครับ ดูเนื้อนะทุกคนปลาเก๋านี่เนื้อมันขาวมันฟูครับนี่ จากนั้นทำไงต่อยาย ตักเนาะอืม ดูเนื้อ แล้วก็เอาน้ำซอสราดหน่อยใช่ไหมยาย
จ้า
อืม นี่ เอา ปลานึ่งเนี่ยคนสูงอายุกินง่ายครับผม มันจะเค็มๆนัวๆหวานๆนะยาย
จ้า
แล้วเนื้อปลาเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ตกกันมาได้สดๆแล้วมาทำเลยเนี่ยเด็ดแน่นอนนะยาย
จ้า
ถ้าใครชอบคลิปที่เราไปตกปลาทะเล แบบนี้เนี่ยกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะยาย
จ้า
แม่ต้องคืนน้ำลายเฮือกใหญ่ครับ แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่
มาคลิปหน้าจ้า
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
บายบาย